ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการรายการท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ของเรานะครับ Talk Show ของเราในวันนี้จะพูดถึงละครเรื่องใต้เงาจันทร์ของทีวีซีนของคุณปิ่นนะครับ มันมีคำโปรยในหนังสือซึ่งชอบมากๆมันมันบรรยายเรื่องนี้ทั้งเรื่องได้อย่างงดงามขออนุญาตมาอ่านให้ท่านฟังก่อนว่าท่านบางทีท่านไม่ได้อ่านหนังสือท่านจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหนังสือตั้งใจหรือตั้งใจเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเลือกลองฟังดูคำโปรยเขาบอกว่าใต้เงาจันทร์นั้นมีมนตราแสงนวลกระจ่าง โอบเอื้ออบอุ่น ประโลมหัวใจดั่งเป็นเพื่อน แต่หากความรักมีเกินสองต้องให้เลือก ก็ขอจันทร์ทอแสงส่องต้องหัวใจ ว่าใจของใคร จะทอเงาทาบชิด สนิทแนบใจของเธอ โอ้โหเท่จังเลย ผู้หญิงมีผู้ชายดีๆสองคนมาเกี่ยวข้องในชีวิตถ้าจะต้องเลือกจะต้องเลือกใคร วันนี้ท่านจะได้พบกับทั้งหมดท่านผู้ชมครับเกรทวรินทรมาร์กี้ราศีเพื่อนคณินและคริสซี่กฤษริ จากใต้เงาจันทร์ครับ สวัสดีครับสวัสดีเกรทขอบคุณมากลูกสวัสดีครับสวัสดีมาร์กี้สวัสดีครับเพื่อนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คริสซี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งเลยค่ะ ดีใจมากที่พวกคุณมาร่วมรายการกับเรานะครับ ดีใจมากที่พวกคุณมาร่วมรายการครับ
ครับ
แล้วบอกได้เลยจริงๆว่าที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ที่ผมโปรยหัวผมชอบมากๆเลยผมคิดว่าคำปิดของเขาเรียกอะไรคำโปรยของหนังสือเล่มนี้สุดยอดเมื่อกี้เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ
เนาะ มันเป็นคำโปรยที่มันทำให้รู้สึกจริงๆว่าในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีว่าในชีวิตคนคนหนึ่งต้องมีตัวร้ายเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ครับ
บางทีมันมีตัวดีๆสองตัวเมื่อกี้
ค่ะแต่เลือกไม่ได้ค่ะ <laughs> มันตีกันใน
นี่ไงมันเลือกยากใช่ไหม
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรอย่าง
ใจค่ะ
เอ
นี้
อมันตีกันแต่เดี๋ยวมันตียังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันขออนุญาตคุยกับเกรทนินไม่ได้เจอกันหลายวันต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับทุกครั้งที่เด็กคนนี้มารายการผมมาหาผมมาเจอผม
ครับผม
ต้องเอามะขามมาให้ผมตลอดเวลา ครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่ง
อ่า อันนี้ออกอากาศด้วยเหรอฮะ
ออกอากาศครั้งนี้เอาออกอากาศครั้งนี้ออกอากาศเลยมะขามจากเพชรบูรณ์คุณแม่ฝากมา
อ๋อ ครับครับ คุณแม่ฝากมาครับ
น่ารักมาก
ครับผมเป็นธรรมเนียมแล้วอ่ะ
คุณตั้งแต่เดวันเลยนะตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้าวงการจนมาถึงวันนี้สิ่งนี้ที่คุณไม่เคยเปลี่ยนเลย
ครับ
คือความน่ารัก
ขอบคุณครับผม
อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเด็กคนนี้น่ารักจริงๆนะฮะเสมอต้นเสมอปลายที่สุด ห่อมะขามอาจจะเล็กลง แต่หัวใจยังใหญ่เหมือนเดิมนะ
ครับ
เกรทดีใจไหมครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้
ดีใจครับดีใจ
จากรักต้องอุ้ม
ใช่
ใช่ไหมฮะเล่นคู่กับแมท
นั่นคือละครล่าสุดที่ on air ครับ
ใช่กับแมทนานเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห ก็น่าจะ หลายเดือนเกือบเกือบปีอะครับ
นะ
ครับผม
จะไม่เห็นตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ขอฟ้องนิดนึงแมทเขามาออกรายการเรา
ใช่ฮะ ครับ
เขาบอกว่าเขาได้เล่นละครแล้วเขาก็มาออกละครเขานะลำดวนนี่ลำดวนเขามาออกแล้วเขาบอกว่าเกรทเด็กเขาเขาบอก
ครับ ครับแล้ว
เออเขาบอกงี้เลยเขาบอกว่านี่เขาอนุญาตให้มาเล่นกับมาร์กี้นะ
ครับ <laughs> ครับ
เออเขาบอกงั้นเลยนะ
ต้องขออนุญาตก่อน
ต้องขออนุญาตก่อนเลยเหรอ
<laughs> คุยคุยกันเฉย
เออเออ
แล้วดีใจด้วยที่ได้เล่นกับกี้เพราะว่าวนเวียนกัน
อืม
<laughs> วนเวียนกันแบบว่าเจอเจอกันตามงานอะไรไม่เคยไม่เคยเจอกันเลย
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับเขา
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เคยดูงานเขาคุณว่าผู้หญิงคนนี้เล่นละครเก่งไหมตอนที่ดูแต่งานนะตอนที่ดูแต่งาน
เคยครับ ฮะ
เล่นเป็นไง
คือกี้เขาเป็นคนแบบว่าเขาเป็นคนน่ารักมากเป็นคนสดใสเป็นคนแบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาเล่นละครน่ารักมาก
เออ เออ เล่นละครน่ารักมาก
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงเขาพอรู้ว่าต้องมาเล่นคู่กับเกรทวรินทร์
ค่ะ คือที่จริงหนูอยากเล่นกับพี่เกรทแบบ อยากให้พี่เกรทตอบโต้บ้างบางทีเราก็รู้สึกแบบอึดอัดอ้าพี่เกรทช่วยแบบตอบโต้ฉันหน่อยเถอะเพราะว่าด้วย
อืม
อืม
ความที่ในตัวละครเขาเนี่ยต้องแบบว่าเอ่อรับมือกับตัวละครตัวนี้ค่อน
อืม
ใช่
ข้างที่จะที่จะเยอะอะค่ะ แล้วก็ห้ามที่จะแบบ ห้ามตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่ต้องใช้
อืม
อืม
เหตุผลที่
ตัวเขา
อืมใช่ฮะ
ใช่ค่ะเขาตัวละครตัวนี้จะใช้เหตุผลมาเข้าสู้
คุณรู้ไหมดูละครคุณสองคนที่ได้เห็นงานแล้วเนี่ยนะฮะและที่ผมเห็นเองผมมีคนหนึ่งเล่นดราม่า
ถูกต้อง
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเล่น realistic ผมบอกให้แล้วคุณสองคนเล่นกันมันเหมือนโลกสองโลกมาอยู่กันจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ยากมากนะ
ยากมากค่ะ
ใช่ครับยาก
เออไอคนเล่น realistic ก็ต้องเล่นเจ๊ะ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 ไอคนที่เล่นดราม่าก็อืม
ใช่ฮะ จริง
อืม
จริงครับอาคือเวลาเล่นคือแบบว่าผมยังคุยกับกี้เหมือนกันว่าแบบ
โอ้โห
กี้พี่อึดอัดมากเลย
เก็บกด
เออ
เพราะว่าด้วยด้วยตัวละครตัวเนี้ยเขาเป็นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุผลแล้วเขาไม่เคยเจอคนที่จะมาแบบทำอย่างนั้นอย่างนี้ใส่แบบมาเชิดหน้ามามโนอะไรใส่อย่างเงี้ยแล้วเราแบบว่าโอ้โหกี้ใส่มาขนาดนี้พี่ก็อยากจะแบบอยากจะกลับไปอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม อ่า
ไม่ได้ครับอันนั้นคือสิ่งที่
ค่ะ
สิ่งที่ยากมากอย่างหนึ่งในในละครเรื่องนี้สำหรับผม
ค่ะ
และสำหรับกี้เองตอนนี้ถือว่าเป็นนางเอกที่ฮอตมากที่สุดเคยคิดไหมว่าชีวิตจะต้องมีละครสองเรื่องอย่างนี้
ไม่เคยคิดค่ะ
เหรอ
ไม่เคยคิดเลยว่าละครสองเรื่องที่ เพราะว่าละครสองเรื่องนี้หนูถ่ายพร้อมกันค่ะ
อืม
คือถ่ายควบคู่กันเลยจันทร์อังคารพุธถ่ายผู้กองยอดรักค่ะ
อืม
ศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จะถ่ายเรื่องใต้เงาจันทร์นี้
อืม
แล้วเราก็คิดว่า เอ้ย ปีนี้โอเคละ เรามีสต็อกอยู่ในมือ
อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวเรา on เรื่องนี้ก่อน แล้วต่อเรื่องนู้นสักพักปลายปีอีกเรื่องนึง
แล้วรอสักพักอ่า
แล้วเราก็ถ่ายเรื่องนึงเก็บไว้สำหรับต้นปีอีกเรื่องนึง
อืม อืม
เรามีสต็อกเราสบายแล้ว สต็อกออกพรวดทีเดียวหมดเลยค่ะ
เออเออเออ
ไหนไหนฝากละครหน่อยฝากละครหน่อย
เออเออ
ตอนช่วงนี้เวลาฝากละครก็จะบอกว่าเอออย่าลืมดูละครกี้นะคะ ทุกพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ยาวเลยพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยต้องพูดอย่างนั้นเลยอืมแต่มันเป็นงานแสดงอะ
ยาวมากใช่พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
ตอนแสดงเรื่องผู้กองยอดรักเล่นในอารมณ์หนึ่งมาเล่นในเรื่องนี้เล่นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เรื่องผู้กองจะต้องใจจะยากกว่าค่ะเพราะว่าหนูเล่นเรื่องนี้มันจะเล่นเยอะค่อนข้างที่จะแบบว่ามโนบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
พอไปเป็นผู้กอง บางทีผู้กองมโนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยบางที
เออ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 
บางทีผู้กองไม้แบบมือไม้ออกแบบว่า
เออ
พลาดไม่ได้เราก็ต้องแบบว่า
ไม่ได้
<sighs> โอเคค่ะหนูขออีกเทคนึงค่ะเอาใหม่
อืม อ่า อืม
ใช่จะเรื่องนี้จะติดจะจะเอาไปติดกับกับเรื่องเรื่องผู้กองค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะแบบมันมาก
อืม เดี๋ยวมันขนาดไหนไงเดี๋ยวว่าตรงนี้ก่อนนี่คู่แรกมาคู่ที่สองเพื่อน
ค่ะ
เราดูงานเขาใช่ไหม
ครับ
ดูค่ะ
ดูใช่ไหม
คุณยงยุทธ
คุณยงยุทธ
ดราม่ามากค่ะ
ครับ
โอ้โหนึกไม่ถึงเลยนะพอมาเล่นเรื่องนี้พอได้รับบทเรื่องนี้มันคนละเรื่องกับยงยุทธเลยนะ
ใช่ครับคนละเรื่องเนี่ย
เรื่องนี้คุณรับบทเป็น
บุรีครับ
เออเป็นคนยังไง
เป็นสถาปนิกที่ค่อนข้างอารมณ์ดีมากเลยครับ
เออมีความสุข
มีความสุขดีทุกอย่างครับ
เออเนี่ยตาเขาดูเดี๋ยวนะตาเขาจะไป เอ้ยเวลานั่นลืมตาหน่อยลืมตาผู้ดูผู้คนหน่อยเออเออเออมีความสุขมากๆในเรื่องนี้แล้วก็เฮฮาสุดๆเลยในเรื่องนี้เป็นลูกน้องพระเอกแต่มันเป็นยังไงกับพระเอกล่ะ
ใช่ครับ ชอบผู้หญิงคนเดียวกันนะอ่า
เออมันชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่ว่าพอเสร็จแล้วงานก็ต้องทำชีวิตก็ต้องใช้
ครับ ครับผม
ในเรื่องเล่นยังไงครับ
ตอนแรกตอนแรกที่เพื่อนถ่ายคู่กับสุดแค้นเนี่ยก็คือถ่ายพร้อมกันเหมือนกันแล้ว
อืม
แล้ว ความเครียดของตัวละครยงยุทธเนี่ย
อืม
มันเข้ามาแทรกด้วยครับ
เออ
เข้ามาแทรกเพราะเราถ่ายสองเรื่องพร้อมกันครั้งแรกด้วยก็
อืมอืมเพราะไอ้เรื่องนั้นมันเครียดมาก
ใช่ครับเครียดมาก
อยู่ดีๆมานั่งเรื่องนี้เครียดตาม <laughs> ทั้งๆที่เรื่องนี้ต้องไม่เครียด
อยู่ดีๆใช่ครับอยู่ดีๆบุรีเครียดครับ
เออ เออแล้วเป็นไง
อยู่ดีๆสีหน้าแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบท่าทางเราเปลี่ยนบุรีเปลี่ยนอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ
เออก็ปรึกษาพี่ภูมิกับครับพี่ฟิลก็ได้ทางแก้มาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืมเล่นกับเกรทเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ตอนแรกตื่นเต้นฮะ
อืม
ดูสายตา
ครับ
ตื่นเต้นครับทั้งทั้งกับมาร์กี้กับพี่เกรซเลยครับตื่นเต้นเราตื่นเต้นมากเขาแบบเราก็เคยดูผลงานเขามาก่อนไงอ่าเราก็มาร่วมงานด้วยแล้วว่า
อืม อ่าอ่า
โอเคทำหน้าไงดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็ แต่จะสังเกตเพื่อนได้ใช่ไหมว่าแบบเหงื่อแตกตลอดเวลาอะไรเงี้ยใช่ไหม
อันนี้เป็นคนเหงื่อแตก
อ๋อ
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วแบบ
เป็นแล้วเหงื่อไหล
เหงื่อเขาแตกเหงื่อเขาไหล
คือคือพวกเราถ่ายกันไม่เคยจบฉากเนาะ
อ่า
ค่ะ
แล้วทับหน้าเพื่อนก่อนแล้วนึง
อ่าอ่า
เขาตื่นเต้นแต่ว่าเขาเป็นคนที่สู้มาก
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
ต้องบอกก่อนเลยว่า
โอ้โหจริง
สู้มาก คือรู้รู้ว่าในใจเนี่ยคือแบบว่าใจสั่น
เออเออ
แบบว่าเฮ้ยฉันจะทำไงดีฉันจะทำไงดี
ใช่
เออ
แต่ว่าพอเล่นเขาก็ตั้งใจเต็มที่ตั้งสติดีค่ะ
ตั้งสติดีอ่ะ ครับ
คนอย่างเงี้ยน่าเอามาสนับสนุน
ใช่
ใช่
น่าให้เป็นนักแสดง
ใช่
คือไม่ใช่คนที่มาแล้วมาทำเป็นว่าฉันอะไรก็ได้
โอ้ย
เขาชัดเจนเลยท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ใช่ฉันอะไรก็ได้ฉันไม่ได้แต่ฉันพยายาม
ค่ะ ใช่มีความพยายาม
ใช่ครับ
เนี่ย
สูงค่ะ
นี่คือความที่เองคุณนี่ก็เหงื่อแตกอีกแล้ว
ครับเหงื่อเริ่มซึม
นะ อ๋อเนี่ยเหงื่อเริ่มซึมแล้วออก Talk Show เหงื่อยังซึมอ่ะยังไม่ต้องเล่นละครเลยออกทอล์กโชว์เหงื่อยังซึมแต่ผลปรากฏว่าผ่านไปได้
ครับจริง
ครับ
มาที่คุณดีกว่าคริสซี่เราเห็นคริสซี่จากละครเรื่อง The Sixth Sense ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สื่อรักสัมผัสหัวใจหนูเคยเล่นกับพี่เกรทแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
พอมาเจอพี่เกรทอีกทีหนูดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่เจนอย่ามองนะ
โอ้ดูดิเออดูดิตายพี่เกรทมองหน้ายังไม่ได้อ่ะ
คือคือเหมือนแบบละครเรื่องแรก นักแสดงที่เราร่วมงานกลุ่มแรก
อืม
เป็นความประทับใจแรกทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
มันเหมือนเราได้กลับมากับเล่นกับพี่ชายคนนึงรู้สึกว่ามันเหมือนกับเราสบายใจ
อืม อืม
เราสามารถต่อจูนกันได้อยู่แล้ว คุยกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
แต่คริสซี่โตขึ้นมากและสวยขึ้นมากด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
โตขึ้นนะโตขึ้นเยอะเลยนะเออมาเล่นบทเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นเจมี่ค่ะ
เป็นคนยังไงอะไรยังไง
เจมี่เป็นลูกคุณหนูมากๆ เป็นคนเอาแต่ใจ
อืม
อยากได้อะไรต้องได้แล้วก็อย่างแรกเลยคือชอบตัวพระเอกมากๆเลยค่ะชอบตั้งแต่เด็กเลยใช่
อืม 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 คิดไหมว่าแหงแล้วไอ้นี่เสร็จชั้นต่อไปไงก็ต้องอยู่กับฉัน
คือคิดถึงหวังแต่งงานเลยค่ะใช
เออ
ใช่ใช่
่
นะ
ในตัวละครจะเป็นอย่างนั้น
ต้องเป็นอย่างนั้นเลยแต่เป็นความง่ายมากที่เข้ากับเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ เล่นกันได้สบายเลยค่ะ
แล้วเข้ากับพี่กี้อ่ะ
ค่ะ
โหพี่กี้ตอนแรกบอกเลยว่าเครียด เพราะว่าเหมือนกับพี่กี้เขาเป็นระดับหนึ่งของช่องอะไรอย่างนี้
โอ้โหตายแล้ว
เออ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 
เลย
ระดับแบบ
เออ
แล้ว
โตอะระดับ
ใช่
อืม
แบบ
แล้วเราเป็นเด็กใหม่อยู่ก็กลัวเครียดกลัวรับส่งได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่
อืมอืม
กลัวพี่เขาเล่นไม่ได้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วพอไปเล่นด้วย
ใช่ เล่นด้วยรู้สึกคือสบายใจมากรู้สึกเข้ากับพี่กี้ได้ รู้สึกว่าแบบ เออส่งกันได้แบบเถียงกันไปเถียงกันมาไม่มีขาดตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วกับเพื่อนล่ะ
พี่เพื่อนตอนแรกก็เกรงเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยร่วมงานกันก่อน ก็จะมีความเกรงบ้างนิดหน่อยตอนแรกแต่พอหลังๆ คือ เนื่องด้วยเข้าเข้าด้วยกันมากที่สุดก็เลยจะสนิทกันมากเลยค่ะใช่
แหมเรื่องนี้ทำงานง่ายมากเห็นไหมท่านผู้ชมแต่ละคนพูดเก่งเก่งนะพูดได้ดีมากแล้วพูดเห็นภาพเลยอะแต่ว่ามาตอนนี้คู่นี้บ้างนี่อีกในเรื่องคุณเป็นคนอย่างนั้นนิ่งๆเฉยๆ
ทำงานเนี่ย
ครับ
แล้วมันเจอผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ใช่
อยู่กับคุณด้วยบริษัทเดียวกันด้วย
ถูกต้องฮะ
และมันมีความสุขร่าเริงเหลือเกิน
ใช่ฮะ
รู้สึกยังไงล่ะ
คือเขาเป็นลูกน้องผมแต่ว่าไม่ได้เป็นสายงานโดยตรง
เอ อ
แต่ว่าคือเหมือนอยู่ในบริษัทเรา
เออ เออ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยากมาก เพราะว่าได้คุยกับพี่ฟิวหลายรอบเหมือนกันว่า คือเราเป็นหัวหน้า
เออ
แล้วดันมาชอบผู้หญิงคนเดียวกับลูกน้อง
เออ
ด้วยความที่มันถ้าเกิดว่ามันเป็นในเรื่องของเรื่องจริง ๆ แล้วการการที่จะปะทะคารมอ่ะ ผมว่ามันมันจะมันจะไม่เหมือนคนเพื่อนกันทะเลาะกันอ่ะมันจะต้องอีกแบบหนึ่งแล้วก็เลยถามว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเลย
อ่า
อันนั้นก็ใส่หัวหน้ามาเต็มมากเลยในบางฉากแบบ
ใช่บางฉาก
เออ
กัดกัดหัวหน้าแบบว่า
แบบว่า
กัด
เวิร์กมาก
เขากัดมากๆเขา
ครับ
ใช่ครับ
กัดเก่งมากๆ
จะจะในเรื่องนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบจิกกัดเหน็บแนม
จะมีคำพูดอ่ะ
เออ
อืม
ค่อนข้างบ่อยใช่ครับ
ปากร้ายมาก ปากร้ายมากแล้วก็จี้แล้วก็จี้จุดอ่อนคนอื่นได้เก่งเพราะเขามีจุดอ่อนเป็นหัวหน้าไง
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
กลายเป็นจุดอ่อนไปนะเป็นหัวหน้าแล้วจะมาใช้ความเป็นหัวหน้าอย่างนี้กับฉันเหรอ
ใช่ แล้วแล้วผมแล้วผมเวลาโต้ตอบกับเขาอะอ่า
เออ เออ
มันไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้ในอีกแบบ ถ้าเกิดผม พูดในใน meaning ผิดไปสักนิดนึงเนี่ยมันจะเหมือนการใช้อำนาจข่มลูกน้องแบบว่า
เออ
ไม่ดี
อืม
ไม่ดีอ่ะมันมันจะไม่โอเค
อืม ใช่
มันหาตรงกลางยากมากเลยอ่ะ
ยากที่สุดในการเล่นที่เขาพูดถูกต้องเลยมาร์กี้สิ
<laughs> ยากมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นบทที่ยากจริงๆและมันค่อนข้างชัดเจนที่สุดตั้งแต่มีละครมาคือปกติแล้วละครจะเขียนเขาเรียกหลบไปหลบมาให้นางเอก
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนอชอบไม่ชอบแต่เรื่องนี้คุณชอบผู้ชายสองคนเลย
ใช่ค่ะที่จริงหนูว่าตัวพบูเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่
อืม
ซึ่งหนูว่ามีหลายคนที่ต้องประสบปัญหานี้ที่ว่ามีมีผู้ชายเข้ามาสองคนและคนละแบบแต่ดีทั้งคู่
อืม อืม ใช่มันไม่ค่อยมีเขียนอย่างนี้ปกติคนดูจะดูง่ายเพราะตัวหนึ่งมันจะเลว
แต่ดีทั้งคู่ ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งมันจะดีแต่นี่ดีทั้งคู่
ใช่ค่ะ ดีทั้งคู่แต่ว่าแค่ดีคนละแบบ
เออ
ซึ่ง
คนคนนี้คนนี้คนนี้เนียนเนียนนิ่งนิ่งลุ่มลึก
เขาจะดูนิ่งๆใช่ค่ะแต่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยเขาก็จะสามารถแบบจัดการให้เราได้แบบแบบเคลียร์ปัญหาให้เราได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามีอะไรก็มาปรึกษาเขาได้แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นออกแนว
อืม อืม อืม
ลุยลุย adventure ติดดินลุยลุย
ติดดินติดดิน ติดดิน
พาเราไปทำกิจกรรมไปตลาดไปอะไรที่เราแบบไม่เคยไป
อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเรียกว่าอยู่ด้วยแล้วสนุก
เออ
อืม
ใช่ค่ะ คนหนึ่งอบอุ่นคนหนึ่งสนุก
เออ แล้วใน
เราก็เลยเลือกไม่ถูกจริงๆ
เออ แล้วในชีวิตจริงๆสมมติสมมติในชีวิตจริงๆถ้ามันมี
ชีวิตจริงๆหนูเหรอคะ
เออเรื่องนี้ถ้าใน
ไม่เคยมีเลยค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าถ้าในชีวิตจริงๆมันมีแบบนี้เข้ามาเออ
แต่ชีวิตจริงๆแบบนี้มีเยอะเพราะว่า
เออ
เราเราก็มีเพื่อนที่ประสบปัญหาแบบนี้เหมือนกันเราก็เลยเข้าใจว่าที่จริงผู้หญิงสมัยนี้มีปัญหานี้เยอะพอสมควรเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ ใช่
อืม
ทุกคนมีปัญหานี้ซึ่ง
แต่แต่มุมบทนะมันดีมากท่านผู้ชมมันดีมากว่าตอนสุดท้ายนางเอกต้องเลือกไง แต่ไม่ได้เลือกเพราะว่านี่คือเกรทวรินทร์เพราะเขาเป็นพระเอกของเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เลือกเพราะบทมันบอกว่าทำไมเลือกคนนี้
ใช่
ใช่
อันนี้ต่างหากที่เท่ท่านต้องดูให้ถึงตอนนั้นท่านจะเห็นว่าจริงๆถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาในชีวิตทำไมท่านเลือกคนคนนี้
ใช่
ค่ะ
และคนที่ไปเดินเซ็นทรัลเดินห้างด้วยกันบ่อยๆ
โอ๊ย
เราเลือกว่าคนนั้นอะไรแล้ว
อันนั้นคือแบบว่าติดกับดักมาโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อะไร อ๋อ ติดเขาติดเราหรือเราติดเขา
หนูวางไว้ค่ะหนูวางกับดักไว้ค่ะ
อ๋อหนูวางไว้เองเลยนะครับโอเคโอเคครับคริสซี่ครับเขาเลือกกันละ เขามีตัวอยู่ๆมีคนไปลุมรักเขาแต่หนูเนี่ยอยู่ๆไปหลงรักคนอยู่คนเดียวเองเลยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็คือจริงๆตัวเจนี่เนี่ยก็รู้แหละค่ะว่าเขาไม่ได้รัก แต่ก็พยายามหลอกตัวเองมาตลอดว่าในที่สุดเขาก็จะต้องรักเราให้ได้สักวัน
เอ้า อ๋อ อืมอ๋ออ๋อ
แล้วก็พยายามเหมือนอารมณ์แบบจีบเขาไปหาที่ทำงานซื้อขนมมาฝาก
อืม
เวลาออกงานก็จะไปควงคู่เขา
หนูหน้าหนูว่าเหมาะมากเลยล่ะหน้าหนูเหมาะจริงคือหน้าหนูมันซื่อบริสุทธิ์ไร้เดียงสาจริงมันเหมาะที่ใช่ไหมรู้สึกไหม
จริงอ่ะจริงจริงเพราะว่าเพราะว่า
เข้าด้วยแล้วง่ายอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนที่ตอนที่เล่นแบบว่าพี่ฟิวบอกคริสซี่เล่นแบบใสๆเลยคือเขาก็มาใสๆเลยแบบว่าขนาดเราเองก็จะไม่ได้ตบตอบตกลงว่าจะไปกับเขาอะเขาก็
อ๋อ เออ เออ
ไปใช่ไหมคะ
เออ
ไปใช่ไหมคะพี่โต
คือคุณเล่นอันนี้ได้ดีจริงๆคุณเล่นได้เนียน
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
คือมันมีความรู้สึกจริงๆเลยว่าคุณน่ะไม่รู้ตัวหรอก ว่าผู้ชายก็จะไม่มีวันชอบคุณ เพราะเขารักคุณอีกแบบหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมถูก
ถูกต้องครับ
รักในแบบหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเขามองคุณเป็นน้องตลอดชาติ
ใช่
ใช
อ่ะจะน่ารักจะหวานขนาดไหนจะดีขนมกี่ห่อจะให้ก็ตามไม่เหมือนทอฟฟี่เม็ดดินที่ไอ้นี่เอามาให้หรอก
่
ไม่มีทาง เข้าใจยังแต่คุณไม่รู้
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเล่นได้เนียนมาก เล่นได้ยังไงครับ
ก็มัน มันเหมือนเราต้องเล่นแบบ ซ้อนอารมณ์ด้วยค่ะอย่างหนึ่งคือข้างในเราเจ็บตลอดแบบเหมือนเขาแบบเออทำหน้าเหมือนแบบไปไม่ไปคือเราเห็นนะแต่เราก็พยายามจะแบบไปนะคะไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามสุดฤทธิ์ทั้งที่รู้ข้างในเขา
อืม เฮ้ยคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้กำลังจะสิบเก้าค่ะ
อาต่อยหนูขอแทรกนิดนึง
เฮ้ยเออ
หนูเล่นละครกับเขานะเข้าฉากที่ต้องตอบแบบเหมือนเหมือนเถียงกันอะไรกันน่ะ
อักอารมณ์กัน
หนูมีสามวิในหัวที่แบบว่า ฮะ เขาเล่นเก่งมาก
เออ
จริง
เขาเขาเป็นเด็กที่เล่นละครเก่งมาก
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
และและและเราก็รู้สึกแบบ ไม่ได้แล้ว
เออ
ถ้าเรา
มันในใจจริงๆยิ่งกว่านั้นอีกนะเว้ยไม่ได้นี่มาขนาดนี้เลยเหรอนึกเออทีนี่เล่นใช่ขนาดนี้เลยเหรอ
หลวม หนูบอกเลยว่าถ้าใครไม่ระวังเขาเอาไปกินเลยจริงๆ
ใครจะไปนึกว่าเด็กอายุสิบเก้า ก็นั่นนะดิ
จริงๆเราเราถึงแบบ
ก็มาถึงได้ถามอายุ เฮ้ยเฮ้ย
กลับมาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะไม่ไหวแล้วนะคะตอนแรกนึกว่าจะมาเล่นกองนี้ง่ายๆนะคะ
ง่ายๆคิดว่าโอ๊ยเด็กเด็กแบบว่าเพิ่งเล่นละครมาสองเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเล่นละครเรื่องที่สองยังจำบทไม่ค่อยได้เลยค่ะ
เออ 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 ยังเดินชนโน่นชนนี่อยู่เลย
มีสองแถวมาแล้วแบบสองแถว
สองแถวสองสองแถวหมายถึงบทหมายถึงบทสองแถวท่านผู้ชม
บทบทสองแถวเลย
นักแสดงใหม่ๆเกลียดที่สุดบทสองแถว
บทสองแถว บทสองแถว
อืมอ๋อ
อันนี้เขามาบทห้าแถวหกแถวเขา
มา เออ
จริง
จำได้แล้วเขาเล่นดีมากค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
อืม อยากจะบอกคริสซี่เลยนะครับในใจมาร์กี้นะเขานึกอย่างนั้นจริงๆแล้วเขานึกด้วยว่านี่บ้าไปแล้วนี่ เขากลัวเขาเรียกว่าเขาเรียกไม่ได้กลัวอย่างนั้นนะคือกลัวฝีมือเลยว่าเออเด็กมันต้องอย่างนี้เด็กคนจะมาทำงานเหมือนคุณเมื่อกี้เพื่อนเหมือนเลย พวกพี่ๆเขาก็พูดอย่างนี้
ครับ
เขาบอกคนเราเนี่ยนะ เก่งไม่กลัว กลัวตั้งใจ
อืม
ครับ
ใช่อ่ะ
ไอ้นี่
จริงครับ
เขาสู้มาก
ตั้งใจสู้จริงๆสู้มากๆมันเป็นความสุขที่ได้เล่นละคร
ไม่รู้ไปแอบร้องไห้หรือเปล่า
เหรอฮะทำไมอ่ะเหรอ
คือนักแสดงใหม่ๆรุ่นรุ่นหนูอ่ะ
เออเออ
เจออย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำร้องไห้ทุกคน
จริงเหรอ
แต่เขายังอยู่
เออ
เขายังอยู่และเขาก็สู้ต่อไปโดย
บางทีสติมันหลุดเนาะ
บางทีสติ
เออ
บางทีแบบว่าพอมันพลาดไปนิดหน่อยแล้วมันแบบมันเรียกกลับมายากอะครับ
หลุด
เออแต่เขาสู้
อันนี้อันนี้ใช่ฮะ
แต่เขาสู้
อืมใช่ค่ะ
เธอน่าดีใจมากนะฉันปรบมือให้เธอว่ะเขาพูดขนาดนี้เออ ว่าฉันปรบมือให้เธอว่ะเขาพูดขนาดนี้ท่านผู้ชมไม่รู้หรอกหลังกองเป็นยังไงถ้าไม่รู้หรอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่ท่านเห็นภาพออกมา ทีวีซีนทำงานนี้กว่าจะออกมามันเค้นเค้นเค้นจริงเพราะบทเนี่ยที่มามันเป็นบทยากมันเป็นบทที่ไม่ไม่ได้บอกเลยว่าตัวนี้ดีตัวนี้ร้ายมันไม่ได้บทแบบนั้นพอบทมาแบบนี้ทุกตัวต้องเล่นให้เป็นธรรมชาติของตัวละครตัวนั้นจริงๆจึงยากมากคริสซี่มีอยู่บทหนึ่งซึ่งมันเจ็บปวดหัวใจมากๆถ้าคริสซี่จะจำได้คือฉากที่เกรทเขาบอกว่ารักเราแบบน้อง
ใช
โอ้
่
ย
ค่ะ
จำได้ไหมฉากนั้น
ฉากนี้แบบ
จำได้
ซีดเลย
เออซีดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ซีดมาก
นี่ขนาดเขาเป็นคนดูเธอเล่นนะสองคนที่เขาซีดเลย
ผมพูดเลยว่า
เออ
ผมผมขอพูดนิดนึงนะฮะมันเป็นฉากที่โคตรยากเลยครับคุณอา
อ่า เออเออ
คือเราต้องพูดจากใจเราจริงๆว่าว่าว่าเราเราไม่ได้รักเขาแบบนั้นนะ
เพราะนี่มาบอก
ใช่คือเหมือนเขามาให้คำปรึกษาเราเพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนิดเดียวตอนให้คำปรึกษาตอนนั้นจะเอาเขาแล้วหรือเปล่าหรือแกล้งทำให้คำปรึกษาว่าเออไม่ได้รักเขาก็บอกเขาไปเลยตอนนั้นคิดจะลอกเขาแล้วหรือยัง
ยังยัง
ตอนนั้นเราก็ไม่แน่ใจตัวเองแต่ว่าคุณอะไปเคลียร์ของคุณก่อนเลยเดี๋ยวฉันค่อยเคลียร์ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ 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 อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะ
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขามาบอกเราว่าเออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รักเขาแบบที่เขาคิดอย่างเงี้ย
อืม เออ ไม่ได้รักแบบนั้นเออ
เราก็ควรที่จะปฏิเสธเขาไปตรงๆ
อืมอืม
แล้วมันก็เหมือนกับมันต่อสู้กันเองในใจอะครับว่าว่าเราจะตัดสินใจพูดกับเขาเนี่ยทั้งๆที่เขาเป็นแบบนี้มามาตลอด
อืมอืม
ถ้าวันหนึ่งเราแบบไปตัดขาดกับเขาอะเราก็สงสารเขาเพราะเรารักเขาแบบน้องและตอนที่เล่นแล้วแบบว่า คือถ้าเกิดมองเขาด้วยความอาลัยอาวรณ์อีกนิดนึงนี่คือคนดูสามารถคิดได้อีกแบบหนึ่งเลยผมจะกลายเป็นผู้ชายที่เลวมาก
เออ เออ
จริงๆมันเล่นยากมากครับ
นี่มันเป็นฉากที่น่าดูจริงๆเพราะคนที่ไปบอกอย่างที่เขาพูดอ่ะคนที่ไปบอกเขาต้อง ต้องชัดเจนว่าจะบอกอะไร
ใช่ถูกต้องฮะ
และต้องแม้นสงสารนิดเดียวก็ปล่อยออกไปไม่ได้
ถูกต้อง
เพราะถ้าปล่อยออกไปอีกฝั่งหนึ่งจะตีความคำว่าสงสารเป็นอย่างอื่นทันที
ถูกต้องฮะ
แต่ไอคนนี้ที่ดูอยู่เดที่เล่นอยู่ยากไหม
ยากค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเราตอนเราเดินเข้ามาในฉากเนี่ยเรามาด้วยความโกรธโกรธว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้มาแย่งแบบพี่โตไปจากเราแล้วเขามาฉะฉะฉะกับเขา
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเราเตรียมแต่จะว่าเขาอย่างเดียวเลยปรากฏว่าพอตัวพี่โตเดินมาแล้วพูดกับเราว่าเนี่ยตัวพาบูเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
อืม
แต่ตัวพี่เองอ่ะคิดกับเราเป็นแค่น้อง
อืม
ตรงนั้นเลยคือจากอารมณ์โกรธคือกลายเป็นข้างในทุกอย่างพังกลางซีนเลยค่ะคือทุกอย่างต้องน้ำตาต้องไหลต้องเจ็บเราต้องแบบ
อ๋อ
พยายามสู้ต่อไปแบบเฮ้ยพี่โตเขาไม่ได้คิดแบบนี้จริงๆเธอใช่ไหมไปปั่นหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นดูเขาเล่นอยู่
ดูเขาเล่นอยู่ค่ะ
รู้สึกไง
คือ
สามวิไปทีหนึ่งแล้วนะเจอ
เธอยืนข้างเราใช่ปะเธอยืนอยู่ข้าง
หนูยืนอยู่ข้าง
ก็ยืนอยู่ไง
เราใช่ปะ
ๆ
เออ
เออ
หนูยืนอยู่ข้างๆอย่างแรกเลยคือ
เออ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีก
น้ำตา
เอา
แล้ว
น้ำตาน้ำตาคิสซี่แบบมาอย่างนี้
อีกแล้ว เออ
และน้ำตาคิสซี่
แบบ
อืม
คือมัน
แล้วผมปฏิเสธกับปากตัวเองอะครับอามันแบบว่ามันเจ็บฮะมันเจ็บ
อืมอืม เออ
ใช่ค่ะเราเราดูเรายังรู้สึกแบบสงสารผู้หญิงคนนี้เลยคือถ้าถ้าเป็นแบบคิดในใจอีกทีหนึ่งเออเออเอาเอา
เออ เอาไปเถอะเอา
เอาเอาไปเถอะ
ใช่ไหมคือถ้าเป็นบทของเราเขียนนะเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะเออจะรักถ้าขนาดนี้เอาไปเถอะแล้วจะมาบอกไอ้นี่ด้วยซ้ำอยู่กันไปเถอะเดี๋ยวก็รักกันเองเออนะมันทำไม่ได้มันเป็นละครมันมีบทของมันอยู่
ใช่
ครับ
ถึงใจไหมบทนี้
โหยเป็นซีนที่ตอนแรกเครียดมากค่ะกลัวเล่นไม่ได้เพราะเป็นซีนที่ค่อนข้างตัวเราเนี่ยเด่นเป็นคนนำตรงซีนนี้เป็นคนพูดเกือบทั้งซีนเลยก็กลัวจะอ่าอย่างแรกจำบทไม่ได้กลัวอารมณ์มาไม่ถึงกลัวส่งกับพี่ๆไม่ได้
อืม
ก็เครียดมากแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปอ่ะมันเป็นแบบการสื่อสารแบบตากับตาอย่างเดียวเลยค่ะเพราะเราเป็นคนพูดคนเดียวแต่ว่าฝ่ายนั้นเขาต้องส่งอารมณ์มาทางตา
อืม อืม
แล้วยิ่งพี่ๆเขาส่งมาเนี่ย
เอ้ยเพื่อนอยู่ด้วยป่ะ อยู่อยู่อ๋ออยู่ข้างหลัง
อยู่แต่อยู่ข้างหลังอะค่ะ มันอยู่ห่างๆ
เห็นหลังอย่างเดียว
เห็นหลังอย่างเดียวเออเออห่างๆอย่างห่วงๆ
ห่างๆใช่ค่ะอยู่
ครับ
เออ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 
ใช่ก็เลยแบบ ส่งอารมณ์กัน น้ำตาไหลแบบไปเองเลยค่ะเจอพี่ๆเขาส่งมาคือตอนนั้นคือเทคเดียวก็รวด
ใช่ใช่
ยาวเลย
แล้วทุกคนพูดน้อยมากหนูพูดอยู่คนเดียว
สิบแถวสิบแถว
สิบแถว
สิบแถวสิบแถว
ใช่แถว
เออ ยันก็ยังสักแค่หกแถวนะนี่สิบแถว
สิบแถว
สิบแถว
นี่สิบ
ค่ะ
สิบแถว
แถวเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากท่านผู้ชมดูนะฉากนี้ยอดเยี่ยมเป็นความสุขที่ได้ดูละครแบบที่ผู้กำกับและนักแสดงคนเขียนบททำงานร่วมกันได้อย่างเหมาะเจาะมากๆนะครับ
ครับ
ชอบฉากไหนมากที่สุด เพื่อน
เพื่อนเหรอเพื่อน
อืม เออเล่นละครนี่มาอืม
เพื่อนชอบหลายฉากนะแต่แต่มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เรา
เออ
รู้สึกสะเทือนใจมากเลยเป็นฉากที่เรา
อืม
อันไหน
ที่เราเคลียร์กันอะ
โอ้ฉากเคลียร์กัน
อ๋อ อุ้ยตายเธอเคลียร์คนเยอะนะ
หนูเคลียร์คนเยอะมากเลยค่ะ
มาร์กี้
แล้วมัน
หนูเคลียร์
ฮะ
เป็น
คนเยอะ
เลิก
มันมันเป็นฉากที่อยู่ค่อนข้างช่วงใกล้ปิดกล้องแล้วเนาะ
เออ
อืม
อืมแล้วเพื่อนก็เพื่อนก็แบบตัวบุรีเนี่ยจะแบบ
ค่ะ
ผ่านแบบฉากที่เราทำอะไรให้เขามาเยอะมากๆจนแบบ
เออเออ
พอมาถึงฉากนี้แบบ เคลียร์กันปุ๊บรู้สึกแบบไม่อยากเดินก้าวเข้าไปในฉากนั้นเลยฮะ
โอ้โห
ใช่คือหนูต้องเคลียร์ว่าว่า
จริง
ขอโทษจริงๆที่แบบว่าเราอาจจะแบบทำให้เขารู้สึกคิดว่าคิดคิดว่าเราชอบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็บอกแล้วค่ะว่าชอบเขาจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ เออ
เราเราอาจจะแบบว่า พอพอเอามาเปรียบเทียบแล้วจริงๆเราเราเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมาบอก
ความรักมันบังคับไม่ได้
มันบังคับไม่ได้แต่หนูว่าเรื่องนี้คนดูจะมันไปด้วยเพราะว่า
จริงๆอืมเออ
แต่ละคนแต่ละคนดูจะชอบผู้ชายไม่เหมือนกัน
อืม อืม
คือทุกคนดูเนี่ยก็จะชอบไม่เหมือนกัน
เออ
บางทีคนดูคนนี้อาจจะแบบเฮ้ยชอบชอบบุรีจังเลยแบบว่าอย่างนี้
เออ เออ เออ
ทำไมถึงไม่เอาบุรีก็เริ่มหงุดหงิด
เออเออเออ
อีกคนนึงดูก็ชอบชอบสไตล์พี่เก๊ก็จะ
เออเออ
happy เนี่ยแหละถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันได้ลุ้นกันคนละแบบไม่ได้ทุกคนลุ้นไปในทางเดียวกัน
อืม
เป็นความสุขที่จะได้ลุ้นจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นความสุขที่บทพาไปจริงๆไม่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
แค่ว่าดูหน้าว่าคนนี้เอกคนนี้นายเอกต้องอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วละครเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วเบื้องหลังกองสักนิดดีไหม นะพวกเราสองคนนี้พอมาในกองปุ๊บสิ่งที่เขาจ้องหาคืออะไร
จะต้องหามุมนอน
นอนนะสถานที่นอนนะครับสองคนนี้เวลามาในกองไม่คิดอะไรเลยนะครับตรงไหนที่เหมาะจะนอนจะหาที่นอน
ใช่
save แบตครับอา
ทันที save แบตนะฮะ
ใช้แบตค่ะ
save แบต
โอ้โหเขาบอกว่าสองคุณสองคนสามารถสร้างบ้านเล็กๆบนเนินเขาได้เลยไม่ต้องมีอะไรเยอะนะฮะขอให้มีแต่เตียงมีหมอนและก็ผ้าห่มพอแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำไมชีวิตเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
มันมันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ
เพราะว่าเราถ่ายละครสองเรื่องไงคะ
ใช่ตอนนั้นผมก็ถ่าย
อืม
ช่วงเวลานอน
สองเรื่อง
อืม
ก็อาจจะต้องมีมานอนในกองบ้างถ้าเราไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
จริงครับ
ก็แค่เก้าอี้ที่ที่มันสามารถเอนได้นิดนึง
อืม
มีที่วางน้ำให้เร
อืม
แค่นั้นแหละพอแล้วเนี่ย
า ผ้าห่มพอแล้วค่ะ
เออ
เมตรคูณเมตรครับ
เมตร
เออ
อาอยู่ได้ครับ
คูณเมตรอยู่เลยค่ะ
โอ้
แต่ว่ากี้เขาอึดมากเลยนะฮะ
นี่เขาชมคุณ เขาบอกผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้เขากลับไปบ้านเขาถ่ายละครเขาเหนื่อย
ค่ะ
อืม
จะตายเขากลับไปแล้วรุ่งขึ้นเขาได้พักหน่อยหนึ่งเขารู้สึกดีใจเขาบอกคุณถ่ายอีกเรื่องแล้วเสียงสดใสมาก
ค่ะ ค่ะมันผ่านมาได้ยังไงหนูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะ
อ่า
คือเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยคือกี้อ่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า แข็งแกร่งอ่ะ
เออ
จะพูดคำว่าถึกก็ไม่มันดูไม่สวยงามเนาะ
เออเออ
แต่มันก็ถึกอย่างนั้นแหละค่ะ
เออเออเออ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าคือเราเรามีหลายๆคิวที่เราเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นผมผมพักผมได้พัก
อืม
ผมนี่ดีใจมากคืนนี้จะดึกยังไงเราก็ได้เพราะวันรุ่งขึ้นเราได้พัก
ได้พัก แต่ไอ้ถึก
มากี้ถามกี้พรุ่งนี้ถ่ายเปล่าตีห้าพี่สุวรรณภูมิ
นี่
เนี่ยแล้วแบบแล้วนี่พลังไม่ตกเลยเหรอ
เสียง เออเสียงปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย
คือคือเขาแบบแล้วแล้วระหว่างบางที่ว่างๆเขาก็มีธุรกิจของเขาเขาก็มีทำธุรกิจแบบโอ้โหนี่เอาเวลาเอาเวลาที่ไหน
ใช่ ธุรกิจเยอะมากด้วยนะเขาขายของหนูป่ะคะ ขายขายไปแล้วโดนไปหนึ่งแล้วนี่นี่
นี่เลยครับอา
นี่เลยค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ที่นิ้วที่นิ้วนะฮะขายของทุกคนนะฮะยังขายของอยู่
นี่ แหวนของบริษัทมาร์กี้ครับ
อืม
ค่ะ I am brand ค่ะ
นี่นี่นี่โฆษณาอีกต่างหากนะฮะ
ครับ
คือสุดๆเลย นี่คือเหตุผลหนึ่ง ที่กี้ไม่รู้ตัว กี้เก่งขนาดนี้ คนทุกคนชื่นชมขนาดนี้ฝากละครหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องใต้เงาจันทร์
อืม
เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่ประสบปัญหาแบบเดียวกับพบู
อืมอืม
มีผู้ชายเข้ามาสองคนพร้อมกัน แล้วไม่รู้ว่าจะเลือกใครเพราะว่าดีเหมือนกันทั้งคู่อย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็พวกเราทุกคนนะคะ ก็นักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานให้ออกมาดีที่สุดด้วยค่ะ
ครับผม
ก็อยากจะฝากอย่างที่กี้บอกเรื่องผู้ชายสองคนมาชอบผู้หญิงผมว่าหลายๆคนดูแล้วก็น่าจะแบบฉันเลยฉันเลยอ่าฉันเคยเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม เออเออเออ
ขอฝากเรื่องดราม่าในในในฝั่งบ้านผมแล้วกันนะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักครับ
อืม
อ่าครอบครัวถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ให้คุยกันเปิดใจคุยกันเพราะยังไงคนในครอบครัวด้วยกันเองก็คงรักกันมากที่สุดอยู่แล้วก็ลองเปิดใจคุยกันแล้วก็ฝากติดตามใต้เงาจันทร์ด้วยครับ
อืม ครับผมมันเป็นความลึกซึ้งมากมายหลายหลากเหลือเกินและผมฝากเด็กสองคนนี้ด้วยนะฝากจริงๆอยากให้ดูจริงๆอยากให้ดูทั้งเพื่อนอยากให้ดูทั้งคริสซี่ด้วยความตั้งใจของคนสองคนนี้ ด้วยความ ทอแสง ของคนสองคนนี้ แสงเขาจะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น แม้นอยู่ใต้เงาจันทร์ก็ยังเห็นแสงของคนสองคนนี้ เห็นอย่างชัดเจนครับ ใต้เงาจันทร์ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณเกรทวรินทร์คุณมาร์กี้ราศรี คุณคริสซี่กฤษริและคุณเพื่อนคณิน แต่ละคนมีบุคลิกของตัวเอง มีวิธีและมีวิถีชีวิตที่แตกต่าง ในละครสวมบทบาทแบบหนึ่ง แต่บทบาทที่ได้รับ ทั้งสี่คนทำได้อย่างงดงามและยอดเยี่ยม ท่านติดตามชมเถอะ ท่านจะ เห็นจริงๆ อย่างที่กี้เขาพยายามบอกหลายครั้งหลายหนว่าในชีวิตจริงๆ เราเกิดเรื่องราวแบบนี้ได้ มันจะมีคนคนหนึ่งซึ่งโชคดีแบบนั้น หรือจะเรียกว่าโชคร้ายก็ไม่รู้ มันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นในชีวิตจริง ๆ และมันมีจริง และมันจะมีคนหนึ่งที่ต้องรับบทแบบที่คริสซี่ต้องรับ ที่ไปรักใครสักคนหนึ่งเต็มๆ และอย่างที่เพื่อน ซึ่งเข้าใจว่าเขาก็รักเราและเราเนี่ยตัวที่เป็นตัวที่ใช่ และพอมันไม่ใช่ เราต้องทำอะไรกับชีวิตของเรา ดูแล้วมีประโยชน์ครับ ดูแล้วมีประโยชน์จริงๆ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมรายการของผมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีวีซีน ขอบคุณคุณปิ่นครับท่านผู้ชมครับ ใต้เงาจันทร์ครับ